ว่าเตเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมากเลย จนถึงเราจะให้เตมาลองดูให้นิวขี่หลังเตแล้วก็ให้เตมาเดินมาลองดูก่อนว่าสุขภาพดีจริงหรือเปล่าครับ
เล่นเกมทำไมเนี่ย
OK。哇！
พี่ไม่ต้องข่มกันด้วยการถอดเสื้ออืม
應該應該要除衫㗎啦，但係。哦。誒。
โอเคไหมพร้อมหรือยัง好，准备好了。
OK，ready，準備好啦。OK，one, two, three。哇，好似重咗喎，越嚟越重喎。咦？果然阿啲係好注重養生，你睇佢。
ขอโทษนะมันเดินไม่ค่อยได้
OK 嘛，哎，還要回去，仲要翻去。哇！
ค่อนข้างเป็นคู่ที่ทรหดเนอะ
好啦，我哋俾啲掌聲阿 New 同阿 Daisy。
ดูรักกันแบบเจ็บปวดดีนะคู่เนี้ยนะ